ห้า ข้อดีเคี้ยวให้ช้าลง ส่วนเพื่อนๆคนไหนอยากลดน้ำหนักพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงไว้นะคะ ออมปรับอาหารให้ไม่ออกกำลังกายค่ะ หนึ่ง ช่วยลดน้ำหนัก เพราะสมองจะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีจึงจะรู้สึกอิ่ม ดังนั้นถ้ากินเร็วก็จะกินไปเรื่อยๆจนเกินพอดี แต่ถ้ากินแล้วเคี้ยวช้าๆ ก็จะช่วยเบรกการกิน และช่วยลดจำนวนแคลอรี่ได้นั่นเอง สอง ได้เพลิดเพลินกับอาหาร ถ้าเรากินเร็วเกินไป เราจะไม่ได้ลิ้มรสของความอร่อยของอาหารอย่างเต็มที่ สาม ดีต่อระบบย่อยอาหาร เพราะยิ่งเคี้ยวอาหารนาน อาหารก็จะถูกบดให้ละเอียดมากขึ้น ทำให้ระบบย่อยอาหารไม่ทำงานหนักเกินไป สี่ ลดความตึงเครียด เมื่อเรามีสติและตั้งใจจดจ่อกับการกิน จะช่วยให้ลืมปัญหาต่างๆได้ในขณะหนึ่ง ห้า ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น เพราะอาหารได้รับการบดเคี้ยวอย่างละเอียด ทำให้ร่างกายดูดซึมได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ